สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่เจ็ดเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองมวงยาหรือกองสกายนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นดักซุ่มโจมตีรถขบวนทหารมินออนไลน์ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับมีกันเกือบหกสิบนายที่กำลังดักซุ่มโจมตีรถขบวนทหารมินออนไลน์ที่จะเข้ามาในพื้นที่เมืองมวงยานะครับ หลังจากนั้นกองกำลังทหารมินออนไลน์เข้ามาถึงในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิดทำให้รถขบวนทหารมินออนไลน์ได้รับความเสียหายไปหนึ่งคันนะครับแล้วทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปห้านายบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับแล้วกองกำลังทหารมินออนไลน์ที่นั่งมาด้วยกันยิงปืนใส่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่กำลังซุ่มโจมตีอยู่ตามทุ่งนานะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนได้รับบาดเจ็บไปสองนายด้วยกันครับแต่ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปห้านายนะครับที่เข้ามาในพื้นที่เมืองมองยานะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเริ่มจะใช้ลูกกระสุนไปเกือบหมดนะครับที่ไปสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมากองกำลังทหารมินออนไลน์เสริมกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินออนไลน์เอาอาวุธปืนหรือลูกกระสุนมาให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่กองสกายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนทำทุกวิถีทางนะครับไปเฝ้าทุกเส้นทางนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ก็ยังเข้ามาอยู่ทุกวันนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันทหารมินออนไลน์ถ้าสู้ไม่ได้ก็จะยิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับเมื่อวานนี้มีไฟไหม้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆต้องวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้ปืนยิงตอบโต้กลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับทั้งๆไม่รู้ว่ากลุ่มน้องๆเยาวชนซุ่มโจมตีอยู่ที่ไหนนะครับทุกวันนี้กองกำลังทหารมินออนไลน์สูญเสียอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่มินออนไลน์ก็ยังสั่งลูกน้องเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อจะเอาอาหารการกินหรือลูกกระสุนเข้ามาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่กองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับใกล้ๆกับกองพลที่หกนะครับเมื่อวานนี้ทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับดักซุ่มโจมตีทหารมินออนไลน์ที่กำลังล่าตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะเข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มพีดีเอฟนะครับดักซุ่มโจมตีทหารมินอ่องลายที่เข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
နောက် တက်လာ ကြပြီမြင်လား ဒါတပွတ်
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทำให้กองกำลังทหารมินอ่องลายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลายมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับแต่ทหาร เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ มีกันเกือบห้าสิบนายนะครับที่ดักซุ่มโจมตีทหารมินอ่องลายที่เข้ามาในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายเข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนอย่างหนักนะครับแล้วจับกุมพี่น้องชาวกะเหรี่ยงไปด้วยนะครับทหารมินอ่องลายร่วมกับกลุ่ม บี จี เอฟ นะครับที่เป็นแนวหน้าพวกมินอ่องลายก็เข้าตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วเอาอาหารการกินพี่น้องประชาชนไปด้วยนะครับเอาหมูมาเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านไปอีกหนึ่งหลังคาเลยด้วยกันครับ ใกล้ๆกับแนวชายแดนรัฐฉานใต้นะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายเสริมกำลังเข้าไปทุกที่ทุกทางนะครับช่วงนี้ฝนก็ตกหนักแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันครับทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆต้องหลบหนีกลางสายฝนด้วยนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายไม่สนว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆจะอยู่ยังไงนะครับแล้วเสริมกำลังเข้าไปแล้วสู้รบกันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่และรับบาดเจ็บกันไปหลายคนด้วยกันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉินบ้างนะครับทหาร เค ไอ เอ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินขับไล่ประมาณสามลำนะครับเข้าถล่มอย่างหนักนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับจังหวัดเมืองหมอกนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายเข้าโจมตีตั้งแต่วันที่สี่ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ทหารมินอ่องลายพยายามจะใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับช่วงนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายจะใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีทหารกะฉินอยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินขับไล่ประมาณสามลำเข้าถล่มในพื้นที่ใกล้ๆกับเขตเมืองหมอกนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆหลบหนีกันเกิดขึ้นนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายสู้ภาคพื้นดินไม่ได้นะครับต้องใช้เครื่องบินเข้าโจมตีนะครับชอมินตูนหรือมินอ่องลายเรียกประชุมใหญ่นะครับเรียกผู้พันหรือนายทหารชั้นยศใหญ่นะครับเข้าไปประชุมตอนนี้มินอ่องลายเริ่มจะสั่งลูกน้องใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเท่านั้นนะครับถ้าภาคพื้นดินกองกำลังทหารมินอ่องลายสูญเสียไปจำนวนมากนะครับตอนนี้มินอ่องลายเรียกประชุมหล่นในพื้นที่นะครับเพื่อจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีหลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกันครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนเริ่มจะขุดหลุมนะครับเพื่อไว้หลบลูกกระสุนทหารมินอ่องลาย ที่จะใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีในพื้นที่กองสกายนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนเตรียมกองกำลังเพื่อจะต่อสู้กับทหารมินองลายที่จะเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายนะครับมินองลายเรียกประชุมใหญ่เมื่อวันสองวันนี้นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็มีสายข่าวในพื้นที่ว่ามินองลายจะใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีในพื้นที่กองสกายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยขุดหลุมไว้หลายพื้นที่ด้วยกันครับเพื่อป้องกันลูกจรวดเครื่องบินทหารมินองลายที่จะมาโจมตีนะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกยานะครับเขตเมืองลอยก่อเมื่อวานนี้มีข่าวมาทางกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา กองกำลังทหารมินองลายที่ไปสู้รบกับกลุ่มน้องๆเยาวชนร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี เอฟ นะครับกับทหาร เค เอ ที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับทำให้กองกำลังทหารมินองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หกสิบ นายแล้วบาดเจ็บเกือบร้อยนายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับบอกกับผู้สื่อข่าวตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่เจ็ดมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันทำให้กองกำลังทหารมินองลายเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองลอยก่อได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด นายแล้วทหาร เค หรือทหาร เค ดี เอฟ ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นเช่นกันนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับที่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ บอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ